ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เรา กลับมาอีกแล้วในเกม Minecraft ก็คือวันนี้เราจะไปเล่นโหมด goodluck เหมือนเดิมจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราสร้างบ้านหลบหนีความมืด ซึ่งตอนนี้ก็ มืดอยู่ มืดอยู่ บ้านผมฝนตก นะครับ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย ข้างนอกมี monster ไหม อยากทุบดูจังเลย โอเคงั้นผมจะลอง โอ้ skeleton อย่าบอกนะว่ามันมีแต่ skeleton เนี่ยทุกคน โอ้โห จริงด้วย ผมจะลองขุดดินข้างล่างนี้ดูนะครับ จะแค่น้องผมเรียกนิดนึงนะครับ น่ากลัวแปลกๆหนูจะสเกล หุ้ย creeper ด้วยทุกคน โอ้โห คนอาจจะต้องรอนานอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ มันมืด ตอนนี้กี่โมงแล้ว ดูได้ไหมเนี่ย กี่โมง ดูไม่ได้ไหมครับ ไม่มีให้ดูกี่โมง แต่ว่า ต้องมีนาฬิกานะครับ ซึ่งนาฬิกาเราจะต้องใช้นั่นด้วย ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องใช้ น้องผมถามว่าโหมดอะไรก็โหมด goodluck นะครับ ก็ทะเลจะมีลาวา เชื่อไหม แน่ใจนะ เชื่อใช่ไหม ใช่ทุกคนรู้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าทุกคนได้ดูคลิปเก่าของผมก็คือ Minecraft โหมด goodluck EP 1อ่ะ อันนั้นอ่ะ คือผมโคตรโชคดีนะครับ แต่ ตอนนี้ มันมืด จะออกไปดีหน่อยเนาะแล้วก็มีเกาะอยู่นะ แต่ผมว่าเกาะแค่นี้มันไม่ดีอ่ะ อาหารก็ไม่ค่อยมีด้วย ถ้าเจ็บแล้วก็ เจ็บก็ตามนั้นแหละครับ คุณก็รู้ บ้านผมจะฝนตกนิดนึงก็ต้องรอกัน นิดนึงเพราะว่ามันไม่เช้า ถ้าระหว่างรอเราขุดเหมืองอะ จะได้ไหม คนเราคิดดูไหมว่าจะขุดเหมืองกันดีไหมโอเคงั้นผมจะขุดเหมืองก็แล้วกันเพราะว่า ตอนนี้ ที่บ้านเรา มันมืดอยู่นะครับเรา ก็เลยต้อง ขุดเหมือง ทุกคน มีอะไรจะบอก ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ย ฝนมันก็ตกซาซาลงหน่อย มันก็ไม่เสียงดังขนาดตอนที่ผมอัดตอนนี้นะเนี่ย ผู้วูด เลวิน ใช่ไหม ปักไฟก่อน เหล็ก นี่นา ผมจะไม่ลงไปเลวินโดยเด็ดขาด เช้ายัง โอ้ยังไม่เช้าอีก
ไปหยิบเอายางลบตรงที่กระดานดำ
อ้าวที่ขุด เผยโยน ไม่นะเผยยืน เผยโยนที่ขุดของฉัน เดี๋ยวครับไปขุดใหม่ก่อน
เมื่อกี้แม่ เรียก แม่ไม่รู้
แต่กี้น้องผมมาพูดครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สนใจแต่ตรงนี้อย่างเดียวก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมกลัวมากๆ ซึ่งผมไม่น่ากดคิวเลย ใช่ ผมไม่น่ากดเลย เดี๋ยวข้างล่างมีสเกลตันนะครับ
แม่ ไม่มีเหรอ
ไม่มีเหรอ เชนงั้นผมไม่อยู่นะคะ ไปละ เห็น ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมไม่อยู่ โอ้โห ซอมบี้ก็มา วันนี้ก็คงจะต้องขุดเหมืองนั่นแหละ ขุดเหมืองอย่างเดียวแหละตอนนี้ ต้องขุดจริงๆ ปิด ปิด
1 2 3 4 5 1 2 3 4
ปิด ไม่สู้ครับ ผมไม่สู้อย่างร้ายแรง จะไม่สู้ ไม่สู้ครับ ฝนก็ เอ้ย เริ่มเช้าแล้วทุกคน โอ้โห creeper creeper help me they are creeper มี creeper อยู่หน้าบ้านมี
ไปเอากระเป๋ามาแดงตรงข้างบนมา
โอ้ซอมบี้ โอ้ซอมบี้ ปิดเลย ซอมบี้มาก็ปิดเลย ซอมบี้อย่าเข้ามานะ ซอมบี้ ตรงนี้เราทำที่เชือดได้นะ อู้ creeper no I don't like creeper ตู้ชวกเขาให้ กระสวกเขาให้ กระสวกเขาให้ไม่โดนไม่โดน กระสวกเขาให้ กระสวกเขาให้ ดาบแล้ว กระสวกเขาให้ กระสวกเขาให้แป๊บนึงนะคะทุกคน
นั่นแหละเอามา ระวังตกนะ
โอเคกลับมาแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ creeper แต่ว่าทุกอย่างน่าจะสงบหมดแล้วใช่ไหม สงบหมดแล้วนะ โอเคน่าจะสงบหมดแล้ว creeper ไม่น่าอยู่แล้วนะ โอ้ โอ้ my god โอ้ ออกมาได้สักที ไม่ระเบิดไม่ระเบิด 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 ไม่ระเบิด ไม่ระเบิดโอ้โหระเบิดแล้ว ครับตอนนี้ถึงเวลาลื้อแล้วครับ ถ้ามี creeper มาระเบิดตูดผมไม่เอานะผมไม่อยากโดน creeper ระเบิดตูด ผมกลัว creeper มากเลยครับตอนนี้ แล้วผมก็กลัว creeper มาระเบิดหลังตอนที่กำลัง อยู่ที่ลาวาด้วยเพราะว่า มันจะตกแน่ๆแต่ว่า obsidian มันก็กัน แรงระเบิดใช่ไหม ใช่ obsidian กันแรงระเบิด ตอนนี้ ถ้าเกิดทรัพยากรไม้เราหมด เราก็ต้องใช้ไม้พวกนี้แล้วแหละ เราต้องตัดไม้กันก่อนที่จะไป ว่า creeper น่าจะหมดเกาะแล้วแหละ EP นี้งั้น EP นี้เราจะออกเดินทางนะครับ จะออกเดินทางกัน ลืมจะไม่วิ่ง ตอนอาหารลด ทำไมหลอดอาหารมันเด้งๆฮะ ตรงนี้มีสเกเลตันนี่ ไม่โหลดอีก นี่นะครับนี่คือวิธี ของคนกลัวลาวา โอ้ยแหลกแหลกแหลก นี่วิธีของคนกลัวลาวา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาอย่าเพิ่งยุ่งกับแม่แม่ทำงานก่อน
โอเค
เออแม่รู้แล้ว
รู้ลาดไปเลย ถ้าทำอย่างนี้ทุกคนเราก็มี obsidian แบบไม่จำกัดเพราะว่า ทะเลเป็นลาวา ลาด อุ้ยตอนลาดนี่แหลกมากเลยนะเนี่ย โอเคลาด คลิปนี้ก็มีความยาว12 นาทีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนจะไม่เจอเกาะอะไรเลยฮะเจอแต่เกาะเนี่ย โอ้ เฮ้ยนั่นไงเกาะทุกคน เจอเกาะแล้ว งั้นเกาะนั้นผมขอเอาเป็นที่พักอาศัยก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้10 นาทีแล้ว โอ้ใกล้11แล้วทุกคน ต้องรีบไปตรงนั้นแล้ว เพราะ โอ้11แล้ว ถ้ามันถึง12 นาทีแล้วผมยังไม่ถึงเกาะนั้นก็คลิปก็ยังไม่จบนะครับ ก่อนผมจะถึงเกาะเฮ้ย ไอ้น้ำบ้าแกจะพัดฉันตกลาวาได้ไง ยิบปิด เก็บน้ำบุ๊บ แล้วก็ปื้มอุ้ยเอา ไป เก็บก่อน โอเค ก็คนผมลืมบอกเดี๋ยวบอกหลังจบคลิปก็แล้วกัน
ขอพิมพ์
หน้าจอวันนี้จะไม่มีนะครับ หน้าจอแบบข้างหลังอะที่มีคลิปวิดีโอ เพราะว่า ผม ขี้เกียจทำ ผมขี้เกียจทำจะไม่มีวิดีโอหลังนะครับ N อะที่มัน end screen เกาะนี้เป็นเกาะเล็กๆเหรอ โอ้โห เกาะเล็กๆ จะอยู่ไหวไหมเนี่ยเกาะเล็กๆ ช่างมัน ถึงจะเกาะเล็กแล้วก็ต้องอยู่ก่อนนะครับ เพราะว่า
ข
เฮ้ย แต่อย่างน้อยก็มีต้นไม้นะเนี่ย ดีเลย
อยากไป ปีน้ำมัว
แป๊บนึงนะครับ คน
ปี
ขอตัดไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้เผื่อจะมีแอปเปิลนะครับ ตัดไปเลยนะครับ
Namo Namo
แป๊บนะครับน้องผมพูดอะไรทุกคน
เอา โม ไม่เอา นี่มัน ที่นี่เอาหมูเอาไปโรยละวาเสร็จ แล้วก็ทุบแล้วก็เอาไป เก็บแล้วก็ไปประตูในเธอ
โอ้ยัง ทำไม่ได้ ตอนนี้ยังเป็นที่ขุด ตอนนี้ยังเป็นที่ขุดเหล็กอยู่ ยังไม่ใช่เพชรนะครับ ขุด obsidian ไม่ได้นะครับ อุ้ยโคตรโชคดีแอปเปิลอีกแล้ว โชคดีเกิน
แม่เหนียวมา
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอ ไป สร้างบ้านอยู่ก่อนนะครับ ก่อนนี้คงไม่ต้องปักไฟเยอะแล้ว ลาวา ไฟชั้นดีเลยแหละตอนนี้ โอเค งั้นก่อนจบคลิปผมขอสร้างบ้านตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ทุกคนก็รู้แหละ เราไม่มีบ้าน
มาหนูเสร็จหรือยังเนี่ย
โอเค เป็นบ้านเล็กๆก่อน แล้วตอนนี้
ช่วย
สวยแล้ว หลอดอาหารลด ไม่นะ หลอดอาหารลด
รีบทำเลยชอชิง
หลอดอาหารลดทุกคน หลอดอาหารลด โอเค งั้นก็ขอจบไปเพียงแค่นี้สำหรับ EP 2 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย